สวัสดีค่ะพบกับช่องมิ้น จิ จิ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 นะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถาม Q&A หลังจากทุกคน เข้ามาคอมเมนต์ถามกันเยอะมากๆ ทั้งหมด 26 คำถาม จะพยายามตอบให้ครบทุกคนนี่เอามาแค่ 26 คำถามนะคะ ยังมีอีกเยอะแยะเลย มาเริ่มตอบคำถามแรกกันเลยจ้า คำถามแรกนะคะคำถามจะขึ้นรูปภาพอยู่ตรงนี้นะคะ คำถามแรกก็คือมีคนรักหรือยัง ยังไม่มีนะคะ ไม่มีทั้งคนรัก ไม่มีทั้งคนคุย ไม่มีแฟนเลยนะคะสักคน <laughs> คำถามที่2เลยนะคะ คำถามที่2จะขึ้นอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ คำถามที่2ก็คือ อายุกี่ปีคะอายุ 16 ปีนะคะ อายุ 16 ปีนะคะคำถามที่3กันเลยค่ะ คำถามที่3จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะคำถามที่3ก็คือเงินเก็บเยอะสุดเท่าไหร่ เคยมีเงินเก็บเยอะสุดก็คือ 10,000 บาทนะคะ เงินเก็บเยอะสุดก็คือ 10,000 บาทนะคะ ต่อไปคำถามที่4กันเลยค่ะ คำถามที่4จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะคำถามที่4ก็คือมีแฟนมาแล้วกี่คน ก็คือเคยมีแฟนมาแล้ว1คนนะคะ เคยมีแฟนมาแล้ว1คนนะคะ ต่อไปคำถามที่5กันเลยค่ะคำถามที่5ก็คืออยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดคะ อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะให้เลยแต่สิ่งที่อยากได้ก็คือตุ๊กตานะคะ จะขึ้นอยู่ตรงนี้ตุ๊กตามิกกี้เมาส์หรือใครอยากให้ก็ให้อะไรมาก็ได้นะคะ รับได้หมดนะคะ ต่อไปนะคะ อยู่ในคำถามที่5ก็คือ อยากเป็นอะไร ก็คืออยากเป็นครูสังคมนะคะรูปขึ้นค่ะรูปขึ้นรูปขึ้นรูปขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อยากเป็นครูสังคมค่ะไม่ชอบคนนิสัยแบบไหน ไม่ชอบคนขี้นินทานะคะ อยู่เหมือนในรูปนี้เลยนะคะ เหมือนในรูปนี้เลย ไม่ชอบคนขี้นินทา ต่อไปคำถามที่6นะคะ คำถามที่6จะขึ้นอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ มีแฟนยังสเปค ยังไง มีแฟนยังก็คือยังไม่มีสถานะก็คือโสดนะคะ แล้วก็สเปคแบบไหนชอบคนที่รักเราแล้วเราก็ชอบเขาชอบคนดูแลเอาใจใส่นะคะ สเปคก็คือการทำงานก็คือแบบตำรวจใครๆก็อยากได้ใช่ไหมหรือใครจะมาชอบก็ได้นะคะ แล้วแต่สเปคก็คือชอบคนที่แบบเอาใจเราแล้วเราก็เอาใจเขาชอบแบบว่าเขารักเราเราก็รักเขาอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำถามที่7นะคะคำถามที่7ก็ขึ้นรูปเลยค่ะคำถามที่7ก็คืออายุเท่าไหร่อายุ16ปีนะคะต่อไปแล้วนะคะ ต่อไปคำถามที่8นะคะ ขึ้นรูปตรงนี้ด้วยนะคะคำถามที่8ก็คือใช้มือถือรุ่นอะไร ใช้มือถือรุ่น Oppo A5s แอดมินค่ะ ขึ้นข้างบนด้วยนะคะ ตัดต่อ แล้วก็จังหวัดอะไรคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อายุ 16 ปีต่อไปแล้วนะคะ ต่อไป คำถามที่ 9 นะคะคำถามที่ 9 คนเป็นคนนิสัยยังไง เป็นคนที่นิสัยขี้เล่นนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ ก็คือจะชวนเขาคุยตลอดเวลานะคะ แล้วก็ชอบอะไรในตัวเอง เป็นคนที่ ชอบ อะไรอะ <laughs> ชอบอะไร ก็คือเป็นคนที่ชอบ ทุกอย่างในตัวเองเลยนะคะ <laughs> แล้วก็อนาคตอยากเป็นครูสังคมนะคะ อนาคตคืออยากเป็นครูสังคม แต่ต่อขึ้นให้อีกค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปคำถามที่ 10 นะคะ 10 ชอบการ์ตูนอะไร ชอบการ์ตูนมิกกี้เมาส์ค่ะ แต่ต่อขึ้นให้อีกหน่อยค่ะ แล้วก็คำถามที่ 11 นะคะ คำถามที่ 11 ทำไมถึง ขาวใช้อะไรคะ ไม่ได้ขาวอะนะคะ ไว้ขาวแล้วจะมารีวิวให้ดูนะคะ ไว้ขาวแล้วจะมารีวิวให้ดูนะคะ ต่อไปคำถามที่ 12 นะคะคำถามที่ 12 คือกินยาอะไร ถึงขาวสวยแบบนี้ก็คือไม่ได้กินอะไรนะคะ ก็คือความสวยก็คือพ่อแม่ให้มานะคะ ส่วนความขาวเดี๋ยวเราขาวก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะ คำถามที่ 13 เคยมีปัญหาครอบครัวไหมผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง เคยนะคะ เคยมีปัญหายะจุดหนึ่งเคยทะเลาะกับพ่อ แต่ตอนนี้พ่อเสียแล้วนะคะ ก็คือเคยทะเลาะกับพ่อครั้งหนึ่งเรื่องที่แบบ อยากกินไอติมพ่อไม่ให้กินอะไรเนี่ย เรื่องไร้สาระนะคะ ก็คือจะทะเลาะกันหนักมาก ก็คือจะเป็นฝ่ายที่ผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง ก็คือแบบเราเงียบแล้วเราก็เดินออกไป แล้ว เดี๋ยวพ่อหรือใครจะมาง้อเราเองนะคะ ถ้าเกิดเราทะเลาะกับใครเราขอให้อย่าเป็นแบบ อีกฝ่ายร้อน เราก็ต้องร้อนตามเราต้องเย็นกลับนะคะ ก็คือแบบเราต้องเงียบ เงียบฟังแล้วเราก็เดินไป ไม่ก็ถ้าเกิดเราทนไม่ไหวจริงๆเราก็เงียบแล้วเราก็เดินไปเลย อีกฝ่ายเขาจะมาง้อเราเองนะคะ ต่อไปนะคะ คำถามที่ 14 เคยมีปัญหากับครอบครัว แฟนหรืออะไรต่างๆรุมล้อมเคยคิดฆ่าตัวตายไหมคะ เคยคิดฆ่าตัวตายไหม เคยคิดค่ะ เคยคิดนะคะ วันนั้นเคยมีปัญหาเรื่องการขายของ เพราะว่าเราโดนมิจฉาชีพโกงใช่ไหม โดนมิจฉาชีพไปแฉเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยคิดฆ่าตัวตายนะคะ แต่สุดท้ายเราก็ไม่ฆ่า เพราะว่า เรายังมีครอบครัวที่ดูแล และเราก็ยังมีชีวิตที่แบบ ยังไงล่ะ เราก็ยังอยากมีชีวิตอยู่ด้วย และทีนี้แม่เราก็มาบอกว่าคิดดีแล้วหรอ เราก็เลยแบบ โอเคค่ะ เราก็เลย ฮึดสู้มาเป็นความแรงผลักดันให้เราสู้นะคะ ต่อไปคำถามที่ 15 ตัดต่อคะขึ้นอีกด้วยนะคะ ขึ้นทุกรอบนะคะตัดต่อคะ <laughs> ต่อไปคำถามที่ 15 นะคะ เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน ก็คือเคยมีแฟนมาแล้ว1คนนะคะ ทำไมน่ารักขนาดคำถามที่ 16 นะคะ ขึ้นตรงนี้นะคะแต่ต่ออย่าลืม ทำไมน่ารักขนาดนี้คะ ก็คือต้องถามพ่อแม่นะคะ พอดีพ่อแม่ให้มานะคะ ชอบต่อไปคำถามที่ 17 นะคะคำถามที่ 17 ก็คือชอบกินอะไร เป็นคนที่ชอบกินเกี๊ยวทอดมากๆเลยนะคะทุกคน ใครเจออย่างเงี้ยก็ซื้อเกี๊ยวมาฝากได้นะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็คือเป็นคนที่ชอบเกี๊ยวมากเลยนะคะแต่ต่อขึ้นรูปให้ด้วยนะคะ เกี๊ยวแบบไหน ต่อไปนะคะคำถามที่ 18 นะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดวันที่เท่าไหร่ ถามแล้วต้องซื้อของขวัญให้ด้วยนะคะ ล้อเล่นนะคะ หยอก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 เกิดวันที่ 20 สิงหา 2547 นะคะ ขึ้นให้ด้วยนะคะ เกิดพ.ศ. 2000 เกิดวันที่ 20 สิงหา 2547 นะคะ ต่อไปคำถามที่ 19 ตัดต่อค่ะ ขึ้นด้วยนะคะ ตัดต่อ คำถามที่ 19 คือกินอะไรถึงสวยขนาดนี้ กินเกี๊ยวค่ะ <laughs> ไม่รู้สิต้องถามพ่อแม่นะคะ ปกติก็คือชอบกินเกี๊ยว แต่ต่อขึ้นเกี๊ยวทอดให้อีกค่ะ ต่อไปคำถามที่ 20 นะคะ 20 นะคะคำถามที่ 20 ก็คือรู้สึกอย่างไรถ้าสมหวัง ได้เป็นยูทูบเบอร์ ก็คือถ้าเกิดได้สำเร็จใช่ไหมได้ความสำเร็จในการเป็นยูทูบเบอร์ก็คือจะดีใจมากๆเลย เพราะว่ามีความฝันตั้งแต่เด็กๆ ดูคลิปวิดีโอต่างๆ แบบเราอยากมีแบบโมเมนต์แบบนั้นจังเลย ถ้าเกิดผ่านแล้วก็คือจะดีใจร้องไห้มากๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปคำถามที่ 21 นะคะ ชอบแต่งตัวสไตล์ไหนสายหวานหรือสาวหวานหรือสาววินเทจ ก็คือเป็นคนชอบแต่งทั้งสองลุคนะคะ วันหนึ่งก็สาวหวาน คือตรงนี้นะคะ สาวหวาน บางทีก็สาววินเทจตรงนี้นะคะ ตัดต่อขึ้นให้ด้วยนะคะ เป็นคนที่บางวันก็สาวหวาน บางวันก็สาววินเทจ มันแล้วแต่ด้วยนะคะกับสถานการณ์ว่าจะแต่งแบบไหนก็คือชอบทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็คือคำถามต่อไปก็คือคำถามที่ 22 นะคะ อยู่จังหวัดไหน อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อายุ 16 ปี อยู่ม.4 นะคะ จะขึ้นม.4 นะคะ ต่อไปคำถามที่ 23 นะคะ มีแฟนหรือยัง ก็คือยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีโสดจีบได้ค่ะ คำถามที่ 24 อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ คำถามที่ 25 ต่ออย่าลืมขึ้นทุกรอบนะคะ อย่าให้ด่า <laughs> ล้อเล่นค่ะ เนาะ ขายของมาแล้วกี่ปีคะ ขายของมาแล้ว 3-4 ปีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเลิกขายแล้ว เราจะมามุ่งมั่นในการทำยูทูบเบอร์ต่อ คำถามสุดท้ายนะคะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน คำถามสุดท้ายก็คือ คำถามที่ 6 นะคะ ขึ้นตรงนี้เลยนะคะสวยๆขายอะไรบ้างคะ ตอนนี้ไม่ได้ขายนะคะ ก็คือปกติเคยขายพวกสบู่ ครีมบำรุงแบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย ขายของต่างๆ แล้วก็รับผ่อนโทรศัพท์ แต่ตอนนี้เลิกแล้วนะคะ ไม่ได้ขายแล้วนะ ตอนนี้จะมามุ่งมั่นกับการเป็นยูทูบเบอร์ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คำถาม 26 ข้อคำถาม ก็คือหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแทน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 อย่าลืมขึ้นเสียงให้ดูนะแทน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 นะคะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ มาได้นะคะ ว่าจะให้ตอบคำถามถามคำถามอะไรเข้ามาได้นะคะ หรือว่าส่งของขวัญมาให้ก็ได้นะคะ เกิดวันที่ 20 สิงหาคม 2547 นะคะทุกคน <laughs> นะคะ อันนี้วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คำถาม Q&A ขึ้นข้างบนด้วยนะคะ <laughs> ต้องตอบตลอดนะคะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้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 งตรงนี้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็จะอยู่หลังจบไลฟ์เลยจบวิดีโอเลยนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะว้า บ๊ายบายค่ะ